บรรยากาศ เปิดแอร์ 24 องศา พร้อมกับหมาสองตัว นี่มันท้องนี่
โอ้ย เต้นละแบง
โอ้ มันมาอวดแล้วนี่ครับพี่น้อง มันท้อง ยังไม่ได้ฝากครรภ์เลย จับดูก็รู้เนี่ย เห็นไหม ลูกมันดิ้นแบบดักแดกดักแดกเนี่ย เนี่ย ฟังเสียงลูกมันดู ทุกคนลองฟังเสียงลูกดูนะครับ
ป้าเป๊ก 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 ป้าเป๊ก
นี่ ลูกเอิ้นชื่อกูนำ ไม่ได้แบ่ง เติมหนึ่งก็ได้ล่ะ <laughs> เย้า อีกตัวหนึ่งลอง อีกตัวหนึ่งอยู่ตรงเนี้ย อีกตัวลองเรียกชื่อดิ ป้าเป๊ก ป้าเป๊ก ตัวนี้เสียงคือกูเลยวะ มาไว้ละแบ่ง จากนอนแห้ง นี่ ท้อง ข้าวสวยมานี่เดียว ข้าวสวยมานี่มา สวยเอ้ย มานี่มา กูเอง มานี่มาเร็ว มานี่มา มานี่มา ดูมันเดินครับ ดูความตัวใหญ่ของมันนะครับ ดู
ไปไหน
ตอนนี้คุณตาทำคอกไว้เตรียมรอหลานๆแล้วนะครับ มาดูเร็ว มาดูคอกหนูเร็ว แดน ยังแต่งไม่เสร็จนะครับ ยังแต่งคอกไม่เสร็จเลย สำหรับ
ฮะ คอกลูกติ โอ้ย ย่างบ่ไหว อุ้มแน่
ดูท้องมันร่วงครับ ดูท้องมันหนักครับ เอวดีก็ยังได้มาเนี่ย มันเป็นตัวเอสเลยเนี่ย เอ้ย เป็นตัวมันก็ยังงูนี่ล่ะ หมาแม่ไข่ปะเนี่ย มาดูนี่เร็ว มาดูเร็ว เร็ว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  มาดูนี่ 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 ยังแบ่ง ไม่ใช่ลูกข้าวเจ้า นี่ก็จะเป็นคอกให้ข้าวสวยนะครับ ได้อยู่กับลูกจะเป็นคอกใหญ่เลย เด็กๆทั้ง ดูแล้ว มีกี่ตัวข้าวเจ้า ในท้องอ่ะ คอกนี่บ่มีจักตัวบ่ รอบก่อนหก คอกที่สองเขาว่ามันเป็นสิริมงคลต้องเก็บไว้ได้แบ่ง รอบสองนี่บ่รู้วะ เฮ้ย บิจิข้างกันดอก เฮ้ย เมื่อยถ่าได้กูดิ รอบ
ฮะ นี่บ่คอก
นั่งรอ นี่ครับ คอกหมา นี่รับขวัญหลานนะครับ รับขวัญหลานนะครับ ดู เดินไม่ไหวแล้วเนี่ย มันมี 12 ตัวบ่ในท้องนี่ แล้วก็จะ ช่วงนี้จะขี้อ้อนๆหน่อย เวลาอ้วนเนี่ยสวยๆนะครับ อะไรเกาหัวขี้อ้อน
จะมีลูกอีกแล้วฮะ บักปื้อคือเดาดีนะวะ <laughs> ช่วงนี้น้ำเดินจ้า
เก่งมาแบ่ง แบ่งกูเก่งปะ กูผลิตลูกได้เก่งมาแบ่ง ไป เข้าไปนอนข้างในเหมือนเดิมปะ นี่นะครับ คอกของเรา ต้องหาที่จัดเลี้ยงไว้ เก่งมาแบ่ง รีบออก โอ้ รีบมา มาเร็วเกินไป บ้านยังไม่เสร็จเลยลูก ไป เข้ามาเหมือนเดิม โอ๊ย ไปมือ <laughs> หยิบปึ๊ก มาเฮายังวะ เอ้า หมื่นหามึงเลย ไปจอบเบิ่งกันดอก เจ้าเข้ามา เจ้า เจ้าเข้ามา เข้ามา เข้ามา จอบใครอะ จอบเบิ่งแถวนี้แหละ ว่างั้นมีหมาเห่า ไปเข้าบ้านไป เร็วๆ เขามาหาเมียมึงเร็ว เขามาหาเมียเร็วๆเขาสวยรออยู่เร็วๆไป
รับทองไม่อยากไปไหนดอก
นี่เนาะ หนูอ้วนแล้วลูก
เออตายแล้วดอก
ดูครับตัวปริมาณตัวก็คือแบบว่า อ้วนมากเลย เนี่ย ดู ลุกไม่ได้นะครับในลองกางแขนดิ นั่งกางแขนดิ
บ่ไหวมันบ่ไหวอ๋อหงายท้องบ่ไหว ไหวแล้วบ่ไหวแล้ว
กางพุ่งออกมาดู เดี๋ยวต้องไปโกนตรงนี้ออกนะครับเพื่อให้ลูกได้ดื่มกินในกางแขนออก
อ๋อบ่ไหวบ่ไหว
นี่นะครับได้แค่นี้
บ่ไหวแฮะอ๋อ
หมาหรือหมูวะ อ้วนได้อีหลีวะ อ้วน ดู สภาพนะครับ กูรอมาแบ่ง แบ่งกูรอมาแบ่ง